มาสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับฐาน Junjao ครับ ก็ จะมาสอนวิธีการติดตั้งแร็คท้าย 368G นะครับ ตัวนี้เป็นงานตรงรุ่น ส่วนขายึดนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้เลย เป็นรูปทรงตัว U นะครับ เป็นงานตัดพับเลเซอร์เข้ารูป แข็งแรงแน่นอนครับ ตัวนี้รับน้ำหนักยาวๆ วิธีการติดตั้งก็รองแหวนครับ หรือว่าจะรองหรือไม่รองก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นแค่แหวนรองกันรอยเฉย ก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปก็ ใส่น็อต2ตัวนี้ครับด้านบน อย่าลืมใส่น้ำยากันคายนะครับ ที่ด้านก็จะมีแถมให้นะครับ เป็นชุดครบเซตเลย มีน็อต มีน้ำยากันคาย ต่อไปก็ให้ลูกค้า ใส่บูทนะครับ จะมีบูทตัวเล็กๆ2ตัวนะครับ ให้ลูกค้าใส่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ หมุนเข้าไปครับ หมุนเข้าไปทั้ง2ตัวนะครับ ซ้ายขวาประมาณนี้ นี่แบบนี้เลย ส่วนหกเหลี่ยม ประแจหกเหลี่ยมเราจะใช้เป็นเบอร์5กับเบอร์6ครับ ใช้เป็น2ตัว ประมาณนี้ อ่ะ ก็ง่ายๆครับ ผู้หญิงก็สามารถติดตั้งได้ ผู้ชายก็คล่องเลยแหละครับ ตัวนี้จะติดตั้งง่ายกว่า 350e นะครับ เพราะว่าเป็นงานแค่2 process นี่ครับ ดูฐานครับ หนาๆนะครับ ทางร้านไม่ได้ใช้บูทรอง แต่ว่าจะเป็นงานพับเป็นตัว U ประมาณนี้ เป็นงานชิ้นเดียว ซึ่ง ถ้าใครรู้จักเหล็กตัว C ตามร้านวัสดุก่อสร้างจะเข้าใจดีครับว่างานตัวนี้มันแข็งแรง อ่ะ ต่อไปนะครับ ใส่ถาดด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็ ยึดน็อตด้วยกัน4ตัวครับ โดยเราใช้น็อตเป็น M10 จะใช้ประแจเบอร์5 หกเหลี่ยมเบอร์5 ส่วนน็อตส่วนประแจตัวเมียใช้เป็นปากตายเบอร์10นะครับ ส่วนถาดตัวนี้เราจะใส่กับ ถาดกล่องได้ทุกใบเลยครับ สังเกตดูดีๆดูดีๆนะครับ ว่า สล็อตเจาะรูมาเพื่อใส่ได้ทุกตัว แล้วใส่ง่ายติดตั้งง่ายดูครับ สังเกต ดูครับ ดูดีๆ จะใส่รูไหนก็ได้ครับ จะใส่ 6-7 ตัว 167 ตัวก็ได้ครับ เพื่อความแข็งแรง นี่เลยครับ ติดตั้งง่ายๆ แล้วสามารถเลื่อนปรับระดับได้ด้วยครับ ไม่ต้องไปเจาะถาดให้วุ่นวายแน่นอนครับตัวนี้ อ่ะ นี่เลย ก็จะใส่ประมาณ4ตัวนะครับ หลักๆ แต่ถ้าใครอยากแข็งแรงก็สามารถเพิ่มได้เนาะ อ่ะ ก็แผนกล้องนิดหน่อยครับ ตัวนี้เป็นรุ่น zontes 368G ครับ นี่ วางกล่องนะครับ เป็นกล่องรุ่นปลดไวนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องมิเนียมนะ มีซับในปลดไวง่ายๆ ถอดเข้าถอดออกได้ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลย ก็สำหรับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ